พระราชประวัติในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล แล้วสมเด็จพระอนุชาธิราชก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช นับเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่เก้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีกรุงรัตนโกสินทร์ขณะเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัตินั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุสิบเก้าพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเป็นพระโอรสองค์เล็กของพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์และสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลร่วมพระชนกและพระราชชนนีเดียวกันกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พระองค์ประสูติเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ มลรัฐเมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ในขณะพระองค์ประสูตินั้น สมเด็จพระราชบิดากำลังทรงศึกษาวิชาการแพทย์ณสหรัฐ ขณะพระองค์เสด็จครองราชสมบัตินั้นพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษา จึงอยู่ในฐานะเยาวกษัตริย์เช่นเดียวกับพระบรมเชษฐาธิราช มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ ยี่สิบสาม พรรษา จึงได้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตราธิราชเจ้าประเทศไทยประกอบกรณียกิจน้อยใหญ่เต็มตามพระราชอำนาจ ในวันที่ได้ทรงกระทำพิธีบรมราชาภิเษกนั้นเองพระองค์ได้มีพระราชดำรัสแก่เหล่าพสกนิกรชาวไทยทั่วประเทศว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งจัดได้ว่าทรงประกอบด้วยพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ อันล้วนแต่ประทับใจแก่เหล่าพสกนิกรของพระองค์ทั่วหน้าประชาชนชายหญิงทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ล้วนต่างพากันซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระราชจริยานุวัตรอันงดงามน่าเคารพบูชา ทรงห่วงใยในทุกสุขของหมู่อาณาประชาราษฎร์ของพระองค์ได้ทรงเอาพระทัยใส่ในการเสด็จเยี่ยมเยียนทุกสุข และเปิดโอกาสให้อาณาประชาราษฎร์ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด โดยทรงเสด็จเยี่ยมเยียนชาวไทยทั่วทุกภาคของประเทศไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้หรือตะวันออกเฉียงเหนือที่แห้งแล้งแดนกันดารพระองค์ท่านก็เสด็จไปเยี่ยมเยือนเป็นที่ชื่นชมสมนัตแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั่วไป จากปรากฏการณ์ที่ผ่านมาแล้วเห็นได้ชัดแจ้งว่าเมื่อพระองค์เสด็จผ่านไปไม่ว่าจะในจังหวัดใดไม่ว่าจะในเวลาค่ำมืดหรือฝนตกฟ้าร้องแดดกล้าอย่างไรก็ตาม จะปรากฏว่ามีประชาชนมารอเฝ้าแหนกันอย่างเนืองแน่นตลอดสองข้างทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่าน บางคนจะนำของพื้นเมืองที่มีค่าหาได้ยากมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเบื้องยุคลบาทด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุด ผู้เฒ่าผู้แก่อุตส่าห์พยุงสังขารอันร่วงโรยไปตามวัยมานั่งรออยู่ในแนวทางที่พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินผ่านพร้อมกันนั้นก็ได้เตรียมผ้าขาวสะอาดวางทับลงบนพรมที่เจ้าพนักงานปูลาดพระบาทเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปบนผ้าขาวผืนนั้น แล้วต่างก็เก็บผ้าอันมีละอองธุลีพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเก็บไว้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัวต่อไป ส่วนราษฎรชาวเมืองหลวงนั้นเล่าแม้ว่าจะได้มีโอกาสเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ่อยๆในโทรทัศน์บ้างในภาพยนตร์ข่าวต่างๆรวมทั้งได้เห็นขณะเสด็จพระราชดำเนินผ่านไปตามถนนสายต่างๆอยู่บ่อยครั้งก็ตามแต่ก็ปรากฏว่า ไม่ว่าจะมีหมายกำหนดการเสด็จราชดำเนินไปณแห่งหนตำบลใดหากข่าวรู้ไปถึงหูประชาชนแล้วมักจะพากันไปยืนบ้างนั่งบ้างรอคอยเฝ้าชมพระบารมีของพระองค์กันทั้งสองฝั่งถนนที่เป็นเส้นทางพระราชดำเนินผ่านเขาเหล่านั้นจะยอมทนรอคอยไม่ว่าแดดจะแผดกล้า หรือฝนฟ้าจะตกพรำอยู่ตลอดเวลานานนับด้วยชั่วโมงเพียงเพื่อให้มีโอกาสชมพระบารมีขณะรถพระที่นั่งผ่านไปชั่วพริบตาเดียว โดยเฉพาะในโอกาสที่พระองค์และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปในงานพิธีหรือเสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์เป็นการส่วนพระองค์ก็ตามจะมีประชาชนทั้งไทยและเทศไปออคอยเฝ้าชมพระบารมีกันณจุดนั้นอย่างมืดฟ้ามัวดิน ปรากฏการณ์ที่สำคัญยิ่งที่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยพระบรมโพธิสมภารแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ เมื่อครั้งที่มีพระราชพิธีเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราใหญ่เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก วันนั้นประชาชนนับจำนวนแสนจำนวนล้านได้ไปคอยเฝ้าชมพระบารมีและถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์แน่นขนาดตลอดเส้นทางที่ขบวนพยุหยาตราผ่าน นักทัศนาจรทุกชาติทุกภาษาต่างพากันหลั่งไหลเข้ามาสู่กรุงเทพพระมหานครหลวงของประเทศไทย เพื่อชมพระราชพิธีเสด็จเลียบพระนครครั้งยิ่งใหญ่นี้จนปรากฏว่าโรงแรมชั้นหนึ่งชั้นสองที่มีอยู่มากมายในพระนครเต็มไปหมด ผู้เดินทางมาระยะกระชั้นชิดกับวันกำหนดพระราชพิธีและไม่ได้จองห้องพักล่วงหน้าไว้ต้องว้าวุ่นและพากันไปพักตามโรงแรมชั้นรองลงไปนับได้ว่า ไม่มีงานพระราชพิธีใดจะเป็นที่สนใจของประชาชนไปยิ่งกว่าพระราชพิธีเสด็จเลียบพระนครในครั้งนั้น ไม่เฉพาะแต่พระสงฆ์นิกรไทยและชาวต่างชาติในประเทศไทยเท่านั้นที่มีใจจงรักภักดีและใคร่ชมบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชแต่ทว่าแม้ในต่างประเทศเพราะทุกประเทศที่พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อเยี่ยมเยียนเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีนั้น ก็ได้ถวายการต้อนรับและชิงกันอัญเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปเยือนอยู่ไม่ว่างเว้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนทั่วทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริการวมตลอดทั้งอีกหลายประเทศในเอเชีย ไม่ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปณประเทศใดประมุขและประชากรของประเทศนั้นต่างพากันมารอเฝ้าชมพระบารมีของพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความชื่นชมสมนัต ปรากฏว่าในการเสด็จเยี่ยมเยียนและกระชับสัมพันธไมตรีของพระองค์ในครั้งนั้นทำให้หลายประเทศเข้าใจประเทศไทยดีขึ้นประเทศไทยได้มีมิตรมากขึ้นพร้อมกันนั้นศัตรูก็ลดน้อยลงไปจึงกล่าวได้ว่าไม่มีประเทศใดที่จะไม่เป็นมิตรกับประเทศไทยเมื่อได้มีโอกาสเข้าเฝ้าและได้ฟังกระแสพระราชดำรัสจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จนิวัตสู่พระนครหลังจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาแรมเดือนในครั้งนั้นแล้ว พระองค์ก็ได้โปรดเกล้าให้ประชาชนชาวไทยของพระองค์ได้เข้าเฝ้าถวายความจงรักภักดีอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง โดยเสด็จออกณพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นฝูงชนพากันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างมืดฟ้ามัวดินเช่นนั้น พระองค์ก็ได้ทรงแย้มพระสวนยกพระหัตถ์โบกให้แก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ทรงแสดงความเป็นกันเองแก่ราษฎรไม่มีการถือพระองค์แม้แต่น้อย เฉพาะอย่างยิ่งในการเสด็จพระราชดำเนินสู่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เนื่องในการเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกตทั้งสามฤดูนี้ ปรากฏว่ามีผู้ไปเฝ้าชมพระบารมีและถวายความจงรักภักดีอย่างใกล้ชิดกันเนืองแน่น ในโอกาสนั้นได้มีประชาชนคอยทูลเกล้าถวายพวงมาลัยแด่พระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อถวายสักการะแด่พระพุทธมณีรัตนปฏิมากรแก้วมรกต ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงรับทั้งนี้ก่อให้เกิดความปลื้มปิติแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเป็นล้นพ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์หญิงสิริกิติ์กิติยากรธิดาของหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร ต่อมาได้เป็นกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกผนวดในการนี้พระองค์ได้ทรงมอบให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในระยะที่ทรงผนวดอยู่นั้น